หลังจากที่ไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ เคราโรเมโลสื่อ tier หนึ่งได้รายงานว่าแมนยูไนเต็ดใกล้จะปิดดีลคว้าตัวแฟรงกี้เดยองมาร่วมทีมได้แล้ว โดยหากการเจรจาบรรลุผลนะคะ นี่จะเป็นการ return กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งของเอริกเทนฮาร์และกองกลางชาวดัตช์เดยองเป็นแข้งที่มีบทบาทสำคัญกับอาแจกและเทนฮากอย่างมาก โดยคาดการณ์กันว่าปีศาจแดงอาจจะจ่ายเพียง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านยูโรเท่านั้นสำหรับค่าตัวของเดยอง ที่ปัจจุบันอายุเพียง ยี่สิบห้า ปี เพราะตอนสมัยที่ย้ายมาเล่นในลาลิก้านะคะ ค่าตัวของเขาก็ปาเข้าไป แปดสิบหก ล้านยูโรแล้ว จากที่เกริ่นมานะคะ แน่นอนว่าในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวของเขาคนนี้ และนี่คือ ห้า เรื่องของแฟรงกี้เดยองที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ ข้อแรก แฟรงกี้เดยองเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เพียง สอง วันจากวันที่เขาเกิดนะคะ บาร์เซโลนาก็ได้คว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพวินเนอร์คัพสมัยที่ สี่ ที่ปัจจุบันคือถ้วยยูโรปาลีก ภายใต้การคุมทีมของเซอร์บ๊อบบี้ ร็อบสัน โดยรอบชิงชนะเลิศนั้นได้จัดขึ้นที่เมืองรอตเตอร์ดัมประเทศฮอลแลนด์บ้านเกิดของเดยองนั่นเองต่อมาบาร์เซโลนานะคะ ได้กลายมาเป็นสโมสรที่เขาได้มาค้าแข้งด้วย นี่จึงถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญอยู่ไม่น้อยในตอน เจ็ด ขวบนะคะ พ่อกับแม่ของเดยองได้พาไปทดสอบฝีเท้ากับอะคาเดมี่ของวิลเลียมทูและเฟเยนูร์ด และเจ้าหนูเดยองก็ได้เลือกที่จะอยู่กับวิลเลียมทูตั้งแต่นั้นมา จนกระทั่งในปี สองพันสิบห้า นะคะ เดยองที่อายุ สิบแปด ปีจึงได้ย้ายไปร่วมทัพกับอาแจกอัมสเตอร์ดัม ข้อที่สอง เดยองใส่หมายเลข ยี่สิบเอ็ด ด้วยเหตุผลสำคัญ หมายเลข ยี่สิบเอ็ด คือหมายเลขที่แข้งรายนี้เลือกเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อคุณปู่ของเขาที่เสียชีวิตไปตอนเดยองอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนอกจากนี้นะคะ คุณปู่ของเขายังเคยเป็นนักฟุตบอลสมัครเล่น ทำให้เจ้าตัวเลือกที่จะใส่หมายเลขสำคัญนี้ตั้งแต่เข้าสู่ทีมชุดใหญ่ของอาแจกในปี สองพันสิบหก จนถึงปัจจุบันนะคะ เขายังคงสวมหมายเลขนี้ที่บาร์เซโลนา ข้อที่สาม เป็นนักเตะที่อาแจกซื้อมาด้วยราคา หนึ่ง ยูโร แต่ขายไปถึง แปดสิบหก ล้านยูโร ใช่ค่ะ ทุกคนฟังไม่ผิด หนึ่ง ยูโรจริงๆ ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบห้า นะคะ แมวมองของอาแจกเห็นแววของเจ้าหนูเดยองตั้งแต่เล่นให้กับวิลเลมทู อาแจกรู้ดีว่าวิลเลมไม่ยอมขายง่ายๆอย่างแน่นอน แต่ท้ายที่สุดนะคะ วิลเลมก็ได้รับข้อเสนอที่ไม่อาจจะปฏิเสธได้ อาแจกได้ทำการแนบผู้เล่นดาวรุ่งของตัวเอง สองถึงสาม รายให้กับวิลเลมยืมใช้งานแบบฟรีๆ บวกกับส่วนแบ่งจากค่าตัวของเดยองที่จะขายได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้อาแจกนั้นทำการซื้อเดยองมาเพียง หนึ่ง ยูโรพอเป็นพิธีเท่านั้น และในปี สองพันสิบเก้า นะคะ ที่เดยองถูกขายให้กับบาร์เซโลนาในราคา แปดสิบหก ล้านยูโร วิลเลียมทูจึงได้เงินเข้ากระเป๋าไปถึง แปดจุดหก ล้านยูโร ซึ่งน่าจะมากกว่าค่าตัวของเดยองในขณะที่ขายให้กับอาแจกเสียอีก ข้อที่สี่ เดยองเป็นนักเตะชาวฮอลแลนด์คนที่ ยี่สิบ ของบาร์เซโลนา ความจริงแล้วบาร์ซ่านะคะ มีประวัติศาสตร์อันยาวนานกับฟุตบอลเนเธอร์แลนด์และชาวดัตช์ เพราะหากลองย้อนกลับไปในสมัยของโยฮันคราฟจนสานต่อมาที่โรนัลด์คูมัน และแพทริกไคเวิร์ด เดยองได้กลายเป็นแข้งชาวดัตช์คนที่ ยี่สิบ แล้วของสโมสรแห่งนี้ ข้อที่ ห้า เดยองมีแฟนสาวที่คบกันมาตั้งแต่สมัยมัธยม มิกกี้ คิเมนี่นะคะ เธอคบกับเดยองตั้งแต่ตอนที่เรียนอยู่มัธยม เป็นคู่รักที่ออกสื่อให้แฟนคลับได้เห็นอยู่บ่อยๆตลอดหลายปีที่ผ่านมา มีภาพของมิกกี้ให้เราเห็นอยู่บ่อยครั้งที่คัมป์นู เธอคอย support เดยองอยู่เสมอ และเดยองก็ support เธอเช่นกัน เธอเคยเป็นนักกีฬาฮอกกี้ระดับลีกอาชีพ และหลงใหลเกี่ยวกับกีฬามาตั้งแต่อายุยังน้อย หลังจากที่มิกกี้ได้ลาออกจากการเป็นนักกีฬาฮอกกี้นะคะ เธอก็มุ่งความสนใจไปที่การเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว ในตอนนี้เธอก็ได้มีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง และสำหรับข่าวการย้ายทีมในตอนนี้นะคะ ถึงแม้โอกาสการย้ายมายังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดของเดยองจะอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ดูจากรายงานและสถานการณ์ของบาร์ซ่าแล้ว ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดสำหรับดีลนี้ แฟนผีก็เตรียมตัวรอเฮกันได้เลย หวังว่าการได้ตำแหน่งกลางรับมาจะช่วยกู้ทีมได้ไม่มากก็น้อย และนี่ก็คือ ห้า เรื่องราวของแฟรงกี้ เดยองที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ส่วนวันนี้พวกเราจ่าฝูงต้องขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อรอชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ